อะไรเนี่ย
หู
จะเอาไว้ไหม
เอาไว้
อืมเอาออกสองข้างเหรอ
เอาออกข้างเดียว
อาบน้ำหน้าเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นพิธีทาขมิ้นกับดินสอพองให้กับนาคประเสริฐเขา
เรียกผมว่าเซิร์ชดีกว่าครับ
ชุบแป้งแล้วทอดแดกแม่งเลยดีไหม
กล่องหลวงพี่มาบวกเป็นพระนี่หลวงพี่ทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อหลวงพี่ก็เป็นนาคเหรอโยม
หลวงพี่เนี่ยตลกนะครับ
หลวงตาสบายดีนะครับ
ถ้าไม่สบายก็คงมาบิณฑบาตไม่ได้หรอก
ทำไมหลวงตาไม่หุงฉันเองที่วัดล่ะครับ
ไม่มีใครเขาถวายเตากับแก๊ส
อะไรติดหรือเปล่าครับ
แมงวันมั้ง ช่วยตบหน่อยสิ แอะ แอะ
หลวงตาครับกระเทยตายตอนไหน
ตอนโดนแทง
ตอนเจอกัน
ยังไง
ว้ายตายแล้ว
ทีหลังอย่าเล่นกับหลวงตาอย่างนี้นะไม่สำรวม หมาไม่กัดพระหรอกหมามันรู้ว่าใครมาดีมาไม่ดี
หมาเนี่ยไม่กัดพระหรอก
จริงเล่นจีวรอย่างเดียวเลยเนี่ย
คือจะมาแจ้งความว่าหลวงพ่อศิลาอ่อนที่วัดน่ะถูกตัดเสียน
ก็เรื่องมันเกิดตั้งแต่กี่โมงแล้วหลวงตา
ดึกๆอะครับ
ดึกๆก็กี่โมงแล้ว
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งดึกเลย
สองทุ่ม
อย่าโกหก
สามทุ่ม
เป็นเด็ก
สี่ทุ่ม
ให้ดีหน่อย
ห้าทุ่ม
ขึ้นตาเชียว
พวกเราต้องตามเอาเสียหลวงพ่อศิลาอ่อนคืน
โอ้ถ้างั้นเรื่องนี้อาตมาขอร่วมด้วย
จะขอแรงพวกเราหน่อยนะโยม เจริญพร
แม้แต่ระฆังวัดมันยังขโมย
มันจะระเบิดไหมเนี่ย
นักมวยผมพรุ่งนี้จะขึ้นชิงแชมป์แล้วรบกวนหลวงตาช่วยเป่าให้หน่อยนะครับ
อ๋อได้
ครับ โง่เอ้ย
อะไรแล้ว
ก็ย้ายไว้หน้าสิ
เล่นตะกลางไฟนะ